ขายไหมว่าแบบวันหนึงเนี่ยขายได้สูงสุดอะ
มันก็ขึ้นอยู่
แบบ เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
กับฐานลูกค้าฮะแต่โดยหลักๆเลยกำไรต่อวันก็อยู่ประมาณวันละพันนะได้
ค่ะ กำไรวันละพัน
ใช่
ก้อย Foodie Girl นะคะสวัสดีทุกคนค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปหาร้านแบบที่เขาเรียกว่า1ใน10ร้านแบบลับอะที่มาเยาวราชแล้วต้องกิน ร้านนี้เป็นร้านที่เราก็ไปดูในเพจมานะคะแล้วเขามีแบบ character ที่น่าสนใจมากเลยเพราะว่าเขาขายทุกอย่างบนจักรยานคันหนึ่งแล้วเขาก็ขี่ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะแปลกใจกันว่าเราจะไปกินร้านลับแถวเยาวราชแล้วฉันเนี่ยมาโผล่อะไรแถวราชดำเนินคืออย่างนี้คือโทรถามแกเหมือนกันพี่คนขายว่าแกจะไปอยู่จุดไหนก่อนลำดับแรกแกก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมาอยู่ตรงนี้ค่ะหน้าร้านทิพย์สมัยผัดไทยประตูผีบ่าย 3แล้วค่ะไปดูกันไม่รู้มายัง เดินมาถึงแยกสำราญราษฎร์แล้วแต่ยังไม่มีวี่แววพี่เขาเลย นี่ก็บ่าย 3ตรงเป๊ะเลยเนาะอาจจะเลทนิดนึง เห็นทิพย์สมัยผัดไทยแล้วอยากกินมาก มาแล้วค่ะ ยังกระเด้งกระเด้งอยู่เลย พี่สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อตุ้ยครับ
พี่ตุ้ยแต่พี่ไม่ได้ขี่จักรยานแล้วล่ะ
อ๋อไม่ได้ขี่จักรยานแล้วครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไปไกลขึ้นลูกค้าโทรมาตามแบบที่ไกลๆเราไปหาลูกค้าได้
อ๋อเหรอคะแล้วก่อนหน้านี้ตรงนี้คือร้านทิพย์สมัยผัดไทยพี่ตุ้ยขายอยู่ตรงไหนก่อนคะ
อ่า ก็เริ่มจากตรงศาลเจ้าพ่อเสือครับศาลเจ้าพ่อเสือเสร็จแล้วก็ออกมานี่
ค่ะ อ๋อจริงๆออกมาขายเนี่ยตั้งแต่กี่โมง
ออกตอนบ่ายสามครับบ่ายสามเอ้ยบ่ายสองครึ่ง
บ่าย 3 บ่าย 2:30 บ่าย
ใช่ใช่
2 โมงครึ่งมารอพี่เขาหน้าร้านทิพย์สมัยได้เลยนะคะแล้วก็ขายถึงกี่โมงคะ
ก็ ขายตรงนี้อยู่ประมาณสัก10-15 นาทีฮะแล้วก็ไปตามออเดอร์ลูกค้าสั่งไว้
อ๋อ อ๋อมีออเดอร์ จริงๆร้านพี่เนี่ยชื่อลาบจักรยานแล้วมันมีชื่ออื่นไหมคะ
ใช่ครับ อ่าก็เป็นร้านตุ้ยกุ้งเต้นฮะ
ร้านตุ้ยกุ้งเต้นแต่ว่าลาบจักรยานก็คือเป็นฉายา
ใช่ฮะ
พี่ตุ้ยขายมากี่ปีแล้วเนี่ยอยู่ขี่อยู่บนจักรยานเนี่ยจักรยาน
ก็ประมาณสัก14-15 ปีได้
15 ปีคือมีแต่ลาบใช่ไหมคะ
ใช่ปีแล้ว ใช่ครับก็จะมีพวก
อ๋อ
ยำกุ้งเต้นลาบปลาหมึกลาบหอยแครงลาบแหนมแล้วก็หอยเชอรี่
ค่ะค่ะ
แล้วก็ดักแด้
หอยเชอรี่ ดักแด้ด้วยโอ้โหแล้วทำเป็นได้ยังไงอ่ะถึงมาขาย
อ่า ก็ปกติเราเป็นคนอีสานอยู่แล้วเราก็
ค่ะ
จะถนัดเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
อืม
ไปเห็นเขาขาย จากที่ไปเห็นเขาขายแล้วรายได้ดีเมื่อประมาณสัก 10 กว่าปีก่อนอ่ะวันหนึ่งกำไร600-700อย่างเงี้ยมันก็มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้วก็เริ่มต้นจากเป็นรถเข็นก่อน
อืม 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 ค่ะ ค่ะ
รถเข็นเสร็จปุ๊บก็จะมาเป็นจักรยานแต่ใช้จักรยานนี่นานมาก
เออ
ใช้จักรยานอยู่ประมาณ13
เออ
ปีอ่ะ 12 13 ปีได้
โอ้ ค่ะ
แต่ที่พอฐานลูกค้าเรากว้างขึ้น อย่างแถวสาทรอย่างเงี้ยเราก็ไปถึงได้
ค่ะ
ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์
อ๋อแล้วเมนูเด็ดที่ทุกคนชอบอ่ะติดใจ
ก็ หลักๆเลยก็จะเป็นยำกุ้งเต้นนี้ได้
อ๋อเดี๋ยวเราต้องมาลองกันแล้วให้พี่ตุ้ยลองแบบยำให้ดูสดๆเลยเนอะแล้วเราก็กินกันสดๆตรงนี้เลยดีกว่าเนอะดักแด้ก็แบบทำลาบเหมือนกันเหรอคะอ๋อก็คือเน้นเป็นเมนูลาบเลย
ได้เหมือนกัน ใช่ครับ
ใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยว
อันนี้ก็จะเป็นหอยเชอรี่อันนี้ก็จะเป็นหอยแครง อันนี้เป็นแหนมครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ปลาหมึก
อ๋องั้นก็เอาแหนมเอ๊ะมันผสมกันได้ไหมคะ
ผสมได้ครับ
เอาแหนมกับปลาหมึกผสมกันดีกว่าค่ะ แล้วอย่างนี้เราต้องการันตียอดขายไหมว่าแบบวันหนึ่งเนี่ยขายได้สูงสุดอะ แบบ
มันก็ขึ้นอยู่
เท่าไหร่อะไรอย่างนี้
กับฐานลูกค้าฮะแต่โดยหลักๆเลยกำไรต่อวันก็อยู่ประมาณวันละพันนะได้
ค่ะ กำไรวันละพัน ไปเลยเหรอคะ
ครับ ไม่ทันทางนู้น
<laughs> บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ พี่เขาอะทำให้เราเสร็จอะเขาก็รีบไปเพราะว่าเขาจะมีลูกค้าประจำอยู่ที่แถววงเวียนโอเดียนนั่นหมายความว่าแกก็จะขับรถวนไปเรื่อยอะไปตามบริเวณที่มีลูกค้าประจำรอแกอยู่อะเนาะถ้าใครอยากจะกินนะคิดว่าโทรหาแกก่อนว่าแกอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปให้นะคะมาชิมกันดีกว่าค่ะ2 3เฮเลนอันนี้เป็น ลาบแหนม กับปลาหมึกรวมกันผสมกัน100แต่ตอนพี่เขายำอยู่ในกระป๋องอะน่ากินมากขอบอกเดี๋ยวมาลองกันนะคะ ยืนกินลาบริมถนนฟิน <laughs> อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสตรีทฟู้ดของจริงขับมาโบกจอดทำกินป้าบไป หนวด การันตีความอร่อยเลย ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามดูกันมาจนถึงตรงนี้นะคะ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันนะว่าเราจะไปกินอะไร เอาแปลกหรือเอาไม่แปลกดีเนาะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย